สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ เทคนิคการจบงานขั้นเทพ สำหรับงานก่อสร้าง โดยเฉพาะ เวลาเราเช่นตัวอย่างเช่นเราก่อสร้างบ้าน เราเคยเจอปัญหาไหมครับว่าเอ๊ะทำไมผู้รับเหมาเนี่ยทำงานไม่จบสักทีอะไรเงี้ย จากที่รับปากไว้สองเดือนกลายเป็นสามเดือนหรือสี่เดือนอะไรเงี้ยครับผม แล้วงานออกมาไม่เรียบร้อย ครับ ซึ่งจริงๆโดยทั่วไปเนี่ย เราก่อสร้างบ้านเราก็ไม่อยากเห็นคนงานเข้ามาเพ่นพ่านในในบ้าน นานขึ้นไปใช่ไหมครับ มันมันสูญเสียความเป็นส่วนตัวครับ คราวนี้ผมก็มีโอกาสได้ไป ช่วยนะครับ เรื่องของการคุมงาน กับเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ เพื่อนผม เขามีผู้ผู้เหมาเจ้าหนึ่งนะครับแล้วก็ รับงาน ผ่านไปตอนแรกรับปากว่าสองเดือนถัดมาก็สามเดือน ถัดมาก็สี่เดือนนะครับเพราะอะไร ครับผมอยากจะมาเผยเคล็ดลับให้ฟัง ในฐานะที่ผมเคยอยู่บริษัท ยักษ์ใหญ่ ของเมืองไทยนะครับ คือพูดง่ายคือถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองก่อสร้างอาคารในเมืองไทย นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไป มีประสบการณ์ที่ต่างประเทศนะครับที่ที่ออสเตรเลียมาด้วย รวมถึงกลับมาผมก็มาทำพวกพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทำให้รู้รู้ทุก เขาเรียกว่ารู้ทุกความ ความคิดของตั้งแต่คนงาน ผู้เหมารายย่อยผู้เหมารายกลางรายใหญ่สตาฟ เจ้าของงาน consult ผู้ออกแบบ นะครับ ผมจะมาเคยเผยเคล็ดลับให้ฟังนะครับ อันดับแรกเนี่ย ก่อนพอเราเข้าไปในไซต์งานเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปดูอะไรบ้าง เราต้องไปดูว่าหนึ่ง แผนงานที่เขาวางไว้คืออะไร นะครับที่เขารับปากไว้สัญญา ที่บอกว่าจะเสร็จ มีอะไรบ้าง ขอดูเอกสารดูสัญญานะครับ จากนั้น เมื่อเราดูเอกสารดูสัญญาปุ๊บกันว่าอ่ะ มันมีการเพิ่มหรือไม่ หรือว่ามันเป็นแค่สัญญา ปกติส่วนใหญ่ ทางผู้รับเหมามักจะ ผสมทั้งงานเพิ่มและก็สัญญาเข้ามาด้วยกันทำให้เวลาไม่เสร็จถูกไหมฮะ ดังนั้นเราต้องไป หาว่าเอ๊ะ สัญญาจริงเช่นว่าสองเดือนนะ ไปดูว่าไอ้สองเดือนเนี่ย รายการเสร็จตามสัญญาหรือไม่ ถ้าไม่เสร็จ ก็มีสิทธิ์โดนปรับ นะครับการปรับก็ต้องมีเหตุผลทั่วไปปกติเราก็จะปรับกันมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างานก็แล้วแต่นะครับบางรายถึงขั้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่นะครับ ปรับเยอะไปก็ไม่ดีนะฮะผู้เหมาก็จะหนักมาก ปรับน้อยไปผู้เหมาก็จะเฉย นะครับ รายล่าสุดเนี่ยผมเจอ งานหลายล้านนะครับจะปรับวันละห้าร้อยอย่างเงี้ย ถามว่าผู้เหมาจะทำให้เราไหม ก็ก็สามสิบวันก็หมื่นห้าเดือนละหมื่นห้าเฉยๆใช่ไหมฮะ ถูกไหมครับ ถัดมาหลังจากนั้นเราก็มาดูว่า เอ้ยโอเค ก็ดูงานเพิ่มที่เพิ่มเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ เหมาะสมกับงานหรือไม่ว่าที่เพิ่มมาเนี่ย มันเหมาะสมกับงานใช่ป่ะโอเคเพิ่มมาอ่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างานทั้งหมดอ่ะเราก็ไปดูเวลาควรจะให้เขาเท่าไหร่เสร็จแล้วก็ไปต่อรองเวลากันนะครับ ต่อรองราคาเวลาปั๊บเราก็ต้องมานั่ง ปรึกษากันระหว่างเจ้าของงานนะครับ ทางผู้รับเหมา นะครับ ว่าต่อไปเนี้ยคุณต้องเสร็จอย่างนี้นะแล้วสัญญามาคุยเลย นะครับ แล้วก็มีการเซ็นเซ็นกันเลยนะถึงจบ จากนั้นเราก็มาไล่บี้ตามสัญญา รอบหนึ่ง แต่สัญญาที่ดีนะครับผมเจอมาเยอะมากสัญญาที่ดีหลายครั้ง ปัญหาคือ ราคาใน บิ คิว ก็มีแต่ราคาแต่ในแบบเอ้ยนี่ดิในใน บิ คิว ราคา มันไม่โชว์ไว้แต่ในแบบมีอันนี้ถกเถียงกันเยอะ ซึ่งปกติทั่วไปเขาใช้จะยืนยันตามแบบนะครับแต่แบบก็ต้องมีการรายละเอียด ให้ชัดเจนว่า มันคืออะไรนะ มันเป็นอ่าเช่นว่ามันกระจกใช่ไหมหนาเท่าไหร่ ตัดแสงไหม อ่าเป็น isolate หรือเป็นกระจกธรรมดาที่เป็น glass หรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องต้องชัดเจนนะครับงั้นมันตกเกิดการถกเถียงกัน นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ย เวลาเราคุมงานเนี่ยเราต้องมีการติดตามงานทุกวัน